มาดูการจัดระเบียบลำตะคองกันบ้างนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ทางจังหวัดเองเตรียมที่จะรื้อร้านอาหารมอปลาย่างระยะที่ 2 ในสัปดาห์นี้แล้ว ขณะที่ผู้ประกอบการร้านอาหารที่เหลือยินยอมให้มีการรื้อถอนแต่โดยดีนายธงชัยลืออดุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ประชุมเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วางแผนการดำเนินการรื้ออาคารร้านอาหารบุกรุกบริเวณมอปลาย่างระยะที่ 2 เริ่มดำเนินการวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ หลังจากการดำเนินการระยะแรกรื้อถอนร้านอาหารแล้ว 20 ราย จากทั้งหมด 45 ราย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าการรื้อร้านอาหารมอปลาย่างระยะที่ 2 มีรูปแบบคล้ายกับระยะแรก แต่จะเพิ่มเครื่องจักรและกำลังคนกว่า 2,000 คน โดยมีกำลังทหารอากาศเข้ามาร่วมด้วย มีเป้าหมายรื้อถอนร้านอาหารที่เหลืออีก 25 ราย รวมทั้งร้านอาหารขนาดใหญ่ โดยแผนระยะที่ 2 นี้จะดำเนินการ 2 วัน คือวันนี้ค่ะวันที่ 15 และวันที่ 16 พฤษภาคมส่วนแกนนำผู้คัดค้านการรื้อถอนได้เดินทางเข้าพบโดยแจ้งความประสงค์ยินยอมรื้อถอนร้านอาหารทุกรายที่เหลือทั้งหมดแล้ว โดยผู้ประกอบการได้ขอให้ภาครัฐงดการเรียกเก็บการดำเนินการรื้อถอนจากผู้ก่อสร้างและก็ผู้ประกอบการและบางรายขอผ่อนผันระยะเวลาการรื้อถอนออกไป ซึ่งเรื่องนี้จะพิจารณาความจำเป็นแต่ละรายแต่ยืนยันว่าการรื้อถอนจะสิ้นสุดในเดือนกรกฎาคมนี้